เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
I hear the voice of fate,
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม
speaking my name in humble supplication.
Genshin Impact เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคลิปนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะไปแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับเกี่ยวกับระบบธาตุของเกมนี้ แต่ว่าผู้เล่นเก่าก็สามารถดูได้ ซึ่งคลิปนี้ผมจะไปบอกถึงวิธีการทำ combo กับธาตุต่างๆในเกมนะครับ แล้วก็พาไปรู้จักระบบธาตุกันนะ ระบบธาตุคือระบบการโจมตีในเกมนะครับ นอกจากจะมี damage แล้ว แต่ละตัวเนี่ยยังมีธาตุของตัวเองด้วย อย่างน้องธนูนกตัวนี้ก็เป็นธาตุสายฟ้า ซึ่งธาตุแต่ละธาตุเนี่ยจะมีการชนะทางแพ้ทางกันต่างกัน แล้วก็ยังสามารถทำ combo รวมกันได้ ซึ่งระบบธาตุจะมีบทบาทใน map ค่อนข้างเยอะ พวกตีเสาธาตุ พวกเปิดกลไกต่างๆนะครับในเกม ตีหินธาตุอย่างเงี้ยตาม map นะ แล้วก็เป็นพวกตีมอนนะครับ มอนธาตุต่างๆ อย่าง เช่นมอนที่แบบ
I do worry about the well-being of my retinue during my impromptu absence.
มี barrier แข็งนะ ครับ barrier น้ำแข็ง ห รือว่าจะเป็น barrier ไฟ ก็ใช้พวกธาตุที่ชนะทางแพ้ทางในการสู้ คือระบบธาตุเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะในเกมนี้นะครับ ตัวละครหนึ่งเนี่ยไม่สามารถแบกเราได้ คือต้องเล่นแล้วก็ปั้นหลายๆตัวรวมกันนะครับ หลายๆธาตุ ซึ่งธาตุของเกมนี้จะมีด้วยกันอยู่ 6 ธาตุนะครับ มีธาตุไฟนะครับ อย่างน้องเอมเบอร์ตัวนี้ นี่นะครับธาตุไฟ ธาตุน้ำนะครับ ก็จะเป็น น้องคนนี้บาบาร่านะ ธาตุดินหรือไม้เนี่ยจะเป็นโนเอลนะครับ แล้วก็ ธาตุสายฟ้าเนี่ยจะเป็นลิซ่าหรือว่าเป็นน้องธนูตัวนี้นะครับ เป็นสีม่วงนะ ธาตุน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็นเคย่านะครับ ส่วนธาตุลมเนี่ย จะเป็นสีนี้สีเขียวก็เป็นพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ก็มีด้วยกันอยู่ 6 ธาตุนะครับเกมนี้ ซึ่งการทำ combo ธาตุเนี่ยจะมีความสำคัญมากๆนะครับต่อการทำ damage ในเกม และในคลิปนี้ผมจะไปแนะนำ combo ธาตุทั้งหมดในเกมนี้ ส่วนการเอาธาตุอะไรยิงก่อนยิงหลังเนี่ยก็ไม่ต่างกัน เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะแยกเป็นหมวดหมู่ออกให้แล้วกันนะครับเผื่อธาตุไหนที่แบบเป็น main ของใครหลายๆคนไง ก็จะได้ดู ง่ายๆ
I do worry about the well-being of my retinue during my impromptu absence.
นะ โอเคนะครับธาตุไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นเอมเบอร์แล้วกัน ซึ่งเอมเบอร์เนี่ยเป็นธาตุไฟธนูไฟนะ ถ้าเรายิงพื้นนะครับ ไฟจะลุก ซึ่งเกมนี้ดีมากคือมันสมจริงไง มันเล่นกับ map ได้นะครับ อย่าง map มีทุ่งหญ้าเยอะอย่างเงี้ยก็ยิงไฟไป ยิงพื้นไป แล้วถ้าเมื่อเราไปเหยียบหรือว่ามีมอนไปเหยียบเนี่ย เราก็จะติดไฟด้วย แต่เราไปหามอน ก่อน
Bet you can't keep up with me!
เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน น้องคนนี้นะครับ นี่ combo แรกนะ เป็นธาตุไฟนะครับ ยิงว่าวด้วย <laughs> นะครับธาตุไฟ combo กับสายฟ้านะครับ นี่ เดี๋ยว นี่นะครับ เป็น overload นะ ซึ่งแรงมากนะครับ เป็น damage AOE ด้วย ส่วนธาตุไฟแล้วก็ลมเนี่ย จะเป็น damage แบบกระจาย อย่างตอนนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ ยิงไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นธาตุลมนะครับ นี่ จะขึ้น damage แบบกระจายนะ ซึ่งเป็น damage หมู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ <laughs> ทำไมพี่ต้องยุ่งอะครับ ดูพี่คนนี้ โอ้โห ก็คือว่าธาตุลมเนี่ยกับธาตุไฟจะ combo กันแบบดีมากนะครับ เป็น damage AOE เหมือนกับธาตุสายฟ้าแล้วก็ธาตุไฟ combo ที่3เนี่ย เป็นธาตุไฟแล้วก็น้ำแข็ง เดี๋ยว นะครับธาตุไฟน้ำแข็งนะ ยิงไป แล้วก็น้ำแข็งนะครับ จะเป็น damage แบบละลาย ซึ่งถามว่ามันแรงไหมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คล้ายๆกับธาตุน้ำนะครับ combo ที่4เนี่ยเป็นธาตุไฟแล้วก็น้ำนะครับ ยิงไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นบาบาร่านะ ยิงไป จะเป็นการระเหยนะครับ ซึ่งจะมี damage พอๆกับไฟน้ำแข็ง คือไม่ค่อยแรงมากนะ ส่วน combo ที่5เนี่ยเป็นธาตุไฟแล้วก็ดินนะครับ แล้วก็เป็นโนเอล
Leave it all to me.
จะเป็นการตกผลึกนะ ซึ่งมันก็แรงพอๆกับพวกระเหยแล้วก็ ละลายนะครับ ซึ่ง combo damage ที่ผมคิดว่ามัน work สำหรับธาตุไฟนะครับ จะเป็นไฟลมแล้วก็ไฟกับไฟฟ้า2 combo เนี้ยคือแรงมากนะสำหรับสายไฟนะ สายที่2นะครับเป็นธาตุลม combo แรกจะเป็นลมกับไฟ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ เป็นการกระจาย นี่ นะครับ เป็นการกระจายนะ ก็เหมือนกับไฟกับลมนะครับเมื่อกี้ combo ที่2เนี่ยเป็นลมแล้วก็น้ำแข็ง ซึ่งผมไม่เห็นไอตัว monster ที่เป็นลมนะครับ ผมเลยแบบทดลองค่อนข้างยากนะ ก็ต้องเปิด skill น้ำแข็งไปก่อน แล้วก็ตามด้วย skill ลมนะครับนี่ จะเป็นการกระจายเหมือนกันนะครับ เหมือนกับไฟแล้วก็ลม เดี๋ยว จะเอาใช่ไหมเพื่อน นะครับ นี่กระจาย แรงมาก ธาตุลมมีไม่เยอะ มีอยู่2 combo นะครับที่ผมเห็นนะ ซึ่งธาตุลมเนี่ยจะเป็นธาตุที่แบบเป็นธาตุชงให้กับธาตุอื่น ส่วนใหญ่นะ อย่างเปิด skill ไฟไปก่อนแล้วก็ตามด้วยลมนะครับ หรือไม่ก็เปิด skill น้ำแข็งไปก่อนแล้วก็ตามด้วยลม คือมันจะเปิดลมดื้อๆไปเลยมันไม่ได้นะครับ นอกจากจะมี monster ที่เป็นลมนะ โอเคนะครับธาตุที่3เป็นธาตุสายฟ้า ก็มีด้วยกันอยู่4 combo combo แรกเนี่ยเป็นไฟฟ้าแล้วก็ไฟ ซึ่งไอ้มอนตัวนี้มันมีไฟอยู่แล้ว นะครับ เราก็ยิงไป ยิงให้โดนดีลูก นี่นะครับเป็น overload เหมือนกันเหมือนกับไฟแล้วก็ไฟฟ้าเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าไหนเปิดก่อนก็ได้ โอเคนะครับ combo ที่2เป็นไฟฟ้าแล้วก็น้ำนะ เรายิงไฟฟ้าไปก่อนนะครับ ทำไรลูก นะครับ แล้วก็ตามด้วย skill ของบาบาร่ายิงไป จะเป็นการชาร์จไฟฟ้า ก็คือว่าเป็นการ stack ดอทเลือดนะครับช็อตนะ แล้วก็ไอไฟฟ้าแล้วก็น้ำเนี่ยมันสามารถเอาไป combo กันตอนที่อยู่ตามริมหาดได้นะครับ ตามที่แบบว่าที่มีบ่อน้ำอ่ะ คือยิงลงพื้นได้เพื่อเป็นไฟฟ้าช็อต
Goodness gracious.
combo ที่3จะเป็นไฟฟ้าแล้วก็น้ำแข็ง นะ ก็ต้องยิงไปเหมือนเดิม ยิงไปโอ้โหหลบด้วย เดี๋ยวก่อนสิเพื่อน นะครับ แล้วก็น้ำแข็งนะ นี่เป็นนำไฟฟ้านะครับ โอเค แต่ damage ไม่แรงนะ damage ไม่แรง แล้วก็ combo สุดท้ายนะครับ จะเป็นไฟฟ้าแล้วก็ดิน ไปเปิดไปก่อนเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วย skill ของโนเอลนะครับ นี่
Steady as stone.
เป็นตกผลึก แต่ว่าความแรงก็เหมือนกับ combo เมื่อกี้คือไม่ค่อยแรงมาก สำหรับธาตุสายฟ้าเนี่ยผมคิดว่า combo ที่ถือว่าแรงเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าไฟแล้วก็ไฟฟ้าน้ำคือ2อันนี้แรงมากนะครับ เหมือนกับ skill ของไฟนะ ธาตุที่4เนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่5 combo combo แรกเนี่ยเป็นน้ำแข็งแล้วก็ไฟ ก็จะเป็นละลายเหมือนกับ skill ของไฟน้ำแข็งนะเหมือนกันเลย นี่นะครับเราก็ตามด้วยไฟ เป็นละลายนะ โอเค combo 2เนี่ยเป็นน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้านะครับ ก็น้ำแข็งไปก่อน แล้วก็ไฟฟ้า เป็นนำไฟฟ้า โอเคนะครับ เราปล่อยมันรีเลือดก่อน เพราะว่ามันใกล้ตายแล้ว อ๋อแล้วก็ตรงนี้นะครับ เจอน้ำพอดีเดี๋ยวผมยิงน้ำให้ดูนะครับว่าไฟฟ้าเนี่ยมันยิงน้ำแล้วก็น้ำช็อตได้ นี่ ครับ เห็นไหม จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนไฟฟ้าช็อตนะครับ ไฟฟ้ารั่วเนาะ ถ้าเราไปโดนเนี่ย ก็จะติดสถานะช็อตนะครับ นี่ นะครับ เมื่อกี้ช็อตนิดนึง37นะ damage โอเค เรากลับไปหาพี่เขาก่อน เดี๋ยวพี่เขารอนาน combo ที่3นะครับ เป็นน้ำแข็งแล้วก็น้ำ น้ำแข็งไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำ
I'll protect us.
ก็จะเป็นแช่แข็ง ซึ่งเป็น combo ที่ดีมากนะครับ มันสามารถแช่แข็งพวกมอนตัวใหญ่ได้ แต่ว่าแช่แข็งไม่นานนะ combo ที่4นะครับ เป็นแช่แข็งแล้วก็ดิน ไป แล้วก็ตามด้วย skill ของโนเอล
Steady as stone.
ก็เป็นตกผลึกเหมือนเดิมนะครับ ไม่แรงมากเหมือนเดิมเนาะ combo ที่5จะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ตามด้วยลม นี่ ก็จะเป็นกระจายนะครับ เหมือนกับไฟแล้วก็ลมนะ ซึ่งสถานะน้ำแข็งเนี่ย ถ้าเราไปตาม map นะครับ แล้วเจอน้ำอย่างตรงเนี้ย เราสามารถทำทางเพื่อไปต่อไกลๆได้นะครับ ถ้าแบบเราว่ายน้ำไปไม่ถึงนะ ก็กด skill E ไป นี่ มันก็เหมือนกับการตีมอนแหละนะครับ ก็คือว่าเป็นน้ำกับน้ำแข็ง เราก็ทำทางได้ สมมติว่าเราอยากไปตรงนู้นใช่ไหมเราก็เนี่ยทำทางไป ยาวๆ เพราะว่าถ้าจากตรงเนี้ยจากริมหาดเนี่ยไปตรงนู้นผมคิดว่าว่ายไม่น่าจะถึง ก็เราต้องลดระยะทางไปก่อน ธาตุที่5เป็นธาตุน้ำก็จะมีอยู่4 combo นะ combo แรกเป็นน้ำแล้วก็ไฟ นี่เปียกชุ่มไปก่อนเนาะแล้วก็ไฟ นะครับเป็นระเหยนะ ซึ่งมันจะมี damage ที่เบานะครับ combo ที่2นะครับเป็นน้ำแล้วก็ไฟฟ้า ก็คือการชาร์จไฟฟ้าเหมือนกับไฟฟ้าแล้วก็น้ำแหละนะครับ นะ combo ที่3นะครับเป็นน้ำแล้วก็น้ำแข็ง ก็เป็นการแช่แข็งนะครับ เหมือนกับเมื่อกี้เลย แช่แข็งไป คอมโบที่ 5 เป็นน้ำแล้วก็ดิน
Let the show begin!
แล้วก็ตามด้วยดินนะครับโนเอล ก็จะเป็นตกผลึก ซึ่งสถานะธาตุน้ำเนี่ยในกรณีที่ map ฝนตกเนี่ยหรือว่าริมน้ำหรือว่าบ่อน้ำเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราโดนนะครับเราไปเดินหรือว่าเราแบบไปแช่น้ำเนี่ยมันก็ติดสถานะเปียกชุ่มเหมือนกันนะครับก็คือเป็นสถานะน้ำนะ ซึ่ง skill ที่ combo กับสายน้ำที่แบบดีๆเนี่ยก็จะมีน้ำแล้วก็น้ำแข็งนะครับเป็น skill แช่แข็งมีน้ำแล้วก็ไฟฟ้านะครับเป็น skill ชาร์จไฟฟ้า ก็มีอยู่ประมาณ2 combo นะครับที่ผมคิดว่ามันโอเคนะ ส่วนธาตุที่6นะครับธาตุดินหรือว่าธาตุไม้เนี่ยจะไม่สามารถสร้าง combo เองได้แต่สามารถชงกับ combo อื่นได้กับเมื่อกี้เป็นการตกผลึกจะมีน้องโนเอลเนี่ยจะเป็นตัวแท้งไงเปิดโล่นะครับ ซึ่งจากที่ผมลองเล่นเกมนี้มาสักระยะนะครับเหมือนตัวธาตุไฟเนี่ยจะมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นการลงด่านนะครับลงพวก map ต่างๆหรือว่าจะเป็นการตีบอสนะครับตัวธาตุไฟค่อนข้างมีบทบาทนะแต่ combo ของธาตุตัวอื่นเนี่ยก็ถือว่าแรงนะครับแรงแทบทุก combo เลยนะ combo ที่ผมใช้บ่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นไฟแล้วก็ลมนะครับไฟแล้วก็ตามด้วยลมนี่ ก็เป็นการกระจายซึ่งมันแรงมากนะ แล้วก็จะมีไฟฟ้าน้ำนะครับแล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ไฟ3 combo เนี้ยเป็น3 combo ที่เป็น damage AOE ด้วยซึ่งมันกวาดมอนได้ไวกว่า combo อื่น ส่วน combo ที่พอใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นน้ำแข็งแล้วก็น้ำนะครับเป็นการแช่แข็งแต่ก็แล้วแต่บางสถานการณ์นะครับบางครั้งเนี่ยมอนอาจจะแบบไปอยู่ในน้ำไงก็ใช้ไฟฟ้าช็อตหรือว่าบางครั้งมอนอาจจะมีเกราะก็ใช้ไฟในการละลายนะครับน้ำแข็งนะคือมันอยู่ที่สถานการณ์ในการเล่นว่าท่านเจออะไรในตอนนั้น โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับเป็นยังไงทุกท่านนะคลิปนี้ คือในคลิปนี้คือจะแยกเป็นหมวดหมู่ไปนะครับว่าไฟ combo อะไรบ้างนะครับน้ำ combo อะไรบ้างคือผมจะไม่พูดรวมนะเผื่อบางท่านเป็น main ของสายนู้นสายนี้ไงจะได้แบบไปดูเฉพาะสายนะครับมันจะได้ดูง่ายไงซึ่งบาง combo อาจจะซ้ำกันนะครับอยู่ที่ว่า skill ไหนเปิดก่อน skill ไหนเปิดหลังแล้วก็ ID นี้เป็น ID หลักด้วยส่วนเลข ID ก็อยู่ที่ขวาล่างนะครับท่านสามารถ
Onwards.
add มาได้นะ
We have work to do.
ซึ่งเพื่อนผมก็ยังไม่มีตอนนี้ นะครับ ผมก็น่าจะเล่นยาวๆนะครับเกมนี้ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปของผมคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับในผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม